เมื่อความรักที่เราคิดว่าแข็งแกร่งที่สุดกลับกลายเป็นความเจ็บปวดที่ไม่มีวันหาย พ่อสามีแต่งงานกับแฟนของลูกชาย ทุกคำพูดและการกระทำในครอบครัวนี้ จะทิ้งรอยแผลใหญ่ในหัวใจของทุกคน คุณจะไม่เชื่อเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป ทุกการตัดสินใจในชีวิตมีผลลัพธ์ที่คุณไม่คาดคิด อย่าพลาดสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในตอนนี้ หากคุณชอบเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความรักความผิดหวัง และการให้อภัยอย่าลืมกดปุ่ม สมัครสมาชิก และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดพิเศษที่เราจะนำมาฝากคุณในครั้งหน้า ความรักที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการไม่มีความเจ็บปวด แต่มันหมายถึงการเดินเคียงข้างกันแม้ ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด กดสมัครสมาชิกเลยตอนนี้ คืนหนึ่งในบ้านหลังใหญ่ริมทะเลสาบที่แสงไฟจากโคมไฟสลัวสลัวส่องไปทั่วห้องนั่งเล่นลูกชายคนเดียวของครอบครัวนั่งอยู่บนโซฟาใบหน้าเครียดและนิ่งเฉย เขาหันไปมองพ่อที่นั่งข้างๆกับรอยยิ้มที่บางเบาและผิดปกติ ทุกอย่างดูปกติแต่เหมือนมีบางสิ่งที่ผิดไป เมื่อเขาเหลือบไปมองที่มุม ห้องเขาก็เห็นเงาร่างหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ในความมืด มันเป็นแฟนของเขา สาวที่เขารักอย่างหมดใจ แต่วันนี้ดูเหมือนเธอจะไม่เหมือนเดิม เธอไม่ยิ้มให้เขาเหมือนทุกครั้ง ตาของเธอเต็มไปด้วยความไม่มั่นคง และใบหน้าของเธอดูเครียด ในขณะที่บรรยากาศในห้องนั้นเงียบงันไปชั่วขณะ พ่อของเขาหันมามองพร้อมกับการยิ้มที่แปลกประหลาด พ่อจะบอกอะไรให้ฟัง เขาพูดเสียงเบา ลูกชายเริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ เขาเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งที่เคยหลบซ่อนอยู่ และทันใดนั้นพ่อของเขาก็พูดออกมาอย่างไม่คาดคิด ฉันกับเธอจะแต่งงานกันแล้ว ลูกชายชะงักไป คำพูดนั้นทำให้ทุกอย่างเหมือนหยุดชะงัก แฟนของเขานั่งเงียบๆที่มุมห้อง น้ำตาที่ไม่อาจกลั้นไหลออกจากดวงตาของเธอ เขาก้มมองพื้นรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะพังทลาย พ่อสามีแต่งงานกับแฟนของลูกชาย คำถามนี้ทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้น ความรู้สึกไม่เข้าใจผสมปนเปไปหมด ไม่มีคำพูดใดที่สามารถบรรยายความรู้สึกนี้ได้ เพียงแค่ความมืดมิดของความจริงที่เผยออกมา มันช่างเหมือนฝันร้ายที่ไม่สามารถตื่นออกมาได้ ลูกชายไม่สามารถขยับหรือพูดอะไรได้ ในขณะที่พ่อของเขากล่าวต่อไป มันเป็นความรักที่เรามีต่อกัน ทุกคำพูดเหมือนเงามืดที่ปกคลุมอยู่เหนือหัว ลูกชายรู้สึกเหมือนกำลังตกอยู่ในหลุมลึกแห่งความเจ็บปวด เขาไม่สามารถยอมรับความจริงนี้ได้ แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าเขา ไม่สามารถหลบหนีหรือปฏิเสธได้ และนั่นคือช่วงเวลาที่เขาได้รู้ความจริง ความจริงที่ทำให้ทุกคนในห้องนั้นตกตะลึง และทำให้ความรักของครอบครัวนี้ถูกเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ลูกชายของเขานั่งนิ่งเสมือนเวลาหยุดเดินไปแล้วเสียงของพ่อดังก้องอยู่ในหูเหมือนเสียงกระซิบจากโลกอื่นความรู้สึกทั้งหมดของเขาราวกับถูกหยิบยกออกจากร่างกายและปล่อยให้ลอยไปในอากาศทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นความเงียบที่หนาวเหน็บพ่อของเขานั่งอยู่ข้างๆแต่เขาไม่สามารถรู้สึกถึงการมีอยู่ของเขาได้อีกแล้วพ่อไม่เข้าใจ ทำไม ทำไมต้องเป็นเธอ เขาเอ่ยเสียงเบาออกมา โดยไม่สามารถควบคุมความสับสนในใจได้ น้ำตาของแฟนสาวเขาไหลลงมาเงียบๆ แต่เธอไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกมา เพราะในเวลานั้นเธอกลายเป็นตัวประกันของความจริงที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยง พ่อของเขาหันมาจับมือของเขาไว้ด้วยท่าทางที่อบอุ่น แต่ในนั้นกลับซ่อนความอ่อนแอไว้ลึกๆ ลูก พ่อเข้าใจว่าเธอจะต้องตกใจ แต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาแล้ว พ่อพูดเสียงแผ่วเบาท่าทางของเขาดูอ่อนลงจากที่เคยเป็น ลูกชายรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังแตกสลายไม่มีอะไรที่เคยมั่นคงอีกแล้ว ทุกอย่างในห้องนั้นเริ่มหมุนรอบตัวเขา การหายใจของเขาถูกขัดจังหวะจนแทบจะหยุดลง เขาพยายามยกมือขึ้นเช็ดน้ำตา แต่ทุกครั้งที่ทำแบบนั้น กลับรู้สึกเหมือนกำลังขุดหลุมฝังตัวเองให้ลึกขึ้นไปอีก พ่อจะให้เธอเข้าใจความรักระหว่างเรา แต่ฉันก็รักเธอไม่แพ้กัน พ่อของเขายังคงพูดต่อ ในขณะที่แฟนสาวหันไปมองเขาด้วยท่าทางขอโทษ เธอเองก็ไม่สามารถอธิบายเหตุผลที่เกิดขึ้นได้ ทุกสิ่งดูเหมือนเป็นเรื่องของโชคชะตา หรือบางทีอาจเป็นเพียงการหลบหลีกจากความเจ็บปวดที่พวกเขาเผชิญมาตลอดชีวิต แต่ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลใดทุกคนในห้องนี้กำลังเผชิญกับความจริงที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ ลูกชายเงียบ เขารู้สึกเหมือนหัวใจของเขาถูกบีบจนแทบจะหยุดเต้น คำพูดของพ่อเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงมาที่ร่างกายของเขา แต่สิ่งที่ทำให้เจ็บปวดที่สุด คือการที่เขาไม่สามารถหาคำพูดใดที่จะตอบกลับไปได้ ทุกอย่างมันเหลือเพียงความเงียบ และทุกคำพูดของพ่อคือดาบที่ฟันเข้าไปในความรู้สึกของเขา ทุกคำพูดนั้นทิ่มแทงลงไปที่ใจของเขา ทุกครั้งที่พ่อพูดมันออกมาความเจ็บปวดในใจลูกชายก็ทวีคูณมากขึ้น เขามองไปที่หญิงสาว ตรงหน้าใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความผิดหวังและเศร้าโศก เธอไม่เคยคิดว่าจะเป็นเช่นนี้ เธอเคยหลงรักเขา แต่ตอนนี้เขากลายเป็นสิ่งที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ ลูกชายรู้สึกเหมือนกำลังตกอยู่ในกับดักที่ไม่มีทางหลบหนี หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความรักที่เขามีต่อแฟนสาวกำลังจะถูกแทนที่ด้วยความโกรธที่ไม่มีวันหายไป ทำไมพ่อถึงทำแบบนี้ ทำไม เขาถามเสียงสั่น พ่อของเขามองเขาอย่างเสียใจก่อนจะหลบตา ลูก นี่คือสิ่งที่เราเลือกแล้ว คำตอบของพ่อเหมือนปริศนาที่ลูกชายไม่สามารถแก้ไขได้ มันไม่ใช่เพียงการเลือกของพ่อ มันคือการเลือกของทุกคนในห้องนี้ และมันคือการตัดสินใจที่ทุกคนต้องแบกรับ ลูกชายรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังทลายลงมารอบตัว ความรักที่เคยมีในครอบครัวกลับถูกแย่งชิงไปจากเขา เขาหันมองแฟนสาว เธอเพียงแค่ยิ้มบางๆอย่างขอโทษ แต่ยิ้มของเธอเหมือนคำสัญญา สัญญาที่เธอไม่สามารถรักษาได้ พ่อของเขามองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจ พ่อเสียใจที่ทำให้ลูกต้องเจ็บปวด แต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว ลูกชายไม่สามารถรับฟังคำพูดของพ่อได้อีกต่อไป เขาลุกขึ้นยืนแล้วเดินออกไปจากห้อง เสียงเท้าของเขาดังก้องไปทั่วบ้าน เหมือนเป็นการบอกลาโลกใบเก่า เมื่อเขาเดินไปถึงประตู เขาหันหลังกลับไปมอง พ่อของเขานั่งอยู่บนโซฟาคอยมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใย แต่ในความห่วงใยนั้น ลูกชายรู้สึกเหมือนมันเป็นความผิดที่ไม่สามารถแก้ไขได้ และในที่สุดเขาก็ปิดประตูอย่างเงียบๆ ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ข้างหลัง และออกไปในโลกที่ไม่รู้ว่าจะไปไหน ในขณะที่พ่อและแฟนสาวยังคงอยู่ในบ้านหลังนั้น ความเงียบและความเจ็บปวดล้อมรอบพวกเขา แต่มันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ และทุกคนในห้องนั้นต้องแบกรับความจริงที่ไม่อาจย้อนกลับได้ ลูกชายเดินออกจากบ้านไปอย่างเงียบเงียบเสียงของเขาดังก้องในหัว แต่ไม่สามารถออกจากปากได้ เขาอยู่ที่สวนหน้าบ้านที่ซึ่งแสงจันทร์สาดส่องลงมาสายลมเย็นพัดผ่านใบไม้ที่หวีดหวิวจนเสียงนั้นเหมือนกระซิบชื่อเขา เขาลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมี เขาคิดถึงแม่ที่จากไป และความฝันที่เขาสร้างขึ้นในชีวิตของตัวเอง ในจุดนี้เขารู้สึกเหมือนทุกสิ่งที่เคยสวยงามกลายเป็นฝันร้าย คำพูดของพ่อยังคงก้องอยู่ในหู พ่อจะให้เธอเข้าใจความรักระหว่างเรา แต่ฉันก็รักเธอไม่แพ้กัน เขาก้าวเดินไปข้างหน้ามือของเขาหยาบกร้านจากการสัมผัสต้นไม้ที่ริมสวน เขาพยายามหายใจให้ช้าแต่ความรู้สึกเหนื่อยหน่ายก็ยิ่งทวีคูณขึ้น หากคำพูดนั้นเป็นแค่การตัดสินใจในที่สุดเขาก็คงจะยอมรับได้แต่สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างกลายเป็นฝันร้ายคือการที่พ่อกับแฟนของเขาทำเช่นนี้ โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าหรือแม้แต่การอธิบายอย่างแท้จริง เขารู้สึกเหมือนเขาถูกทรยศ เหมือนถูกทิ้งให้ยืนอยู่คนเดียวในโลกที่เคยคุ้นเคย ความรู้สึกนั้นเหมือนมีอะไรบางอย่างบีบหัวใจ เขาให้แน่นขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีคำพูดใดที่จะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดในใจเขาได้ ในขณะที่เขากำลังยืนอยู่กลางสวนใบไม้ และลมหนาวพัดผ่านเขาได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคนตามมาจากข้างหลัง เมื่อเขาหันไปมองมันคือเธอ แฟนสาวของเขา เธอยืนอยู่ที่ขอบสวนใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาและความผิดหวัง เธอเดินเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆก่อนจะหยุดยืนอยู่ห่างๆ ฉันขอโทษเสียงเธอสั่นเครือแต่สายตาของเธอไม่สามารถหลบหลีกความจริงได้ ลูกชายหันหน้าหนีไปเขาไม่อยากเห็นเธอ ไม่อยากรู้ว่าทุกอย่างเป็นอย่างที่มันเป็น คุณทำแบบนี้ได้อย่างไร เขาพูดเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เราเคยรักกันไม่ใช่เหรอ น้ำตาของเธอไหลลงมาอีกครั้งเธอรู้ว่าคำพูดที่เขาพูดออกมานั้น คือคำถามที่ไม่มีคำตอบ มันเป็นความผิดของฉันเอง เธอกล่าวเสียงเบา ลูกชายหันกลับไปมองเธอเขาไม่อยากฟังคำพูดนั้น ไม่อยากรับรู้ถึงการทรยศที่เธอทำกับเขา ทุกอย่างมันจะยังเป็นเหมือนเดิมได้ไหม เขาถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง แต่มันไม่มีอะไรเลยนอกจากความว่างเปล่า แฟนสาวส่ายหัวเธอรู้ว่ามันไม่อาจกลับไปเหมือนเดิมได้ เธอเดินเข้ามาหาเขาอีกก้าวแต่เขาถอยห่าง ฉันรักคุณมาก เธอกล่าวด้วยเสียงสะอื้น แต่ฉันก็ไม่สามารถหักใจตัวเองได้ คำพูดนั้นเจ็บปวดเหลือเกินความรู้สึกผิดที่เธอไม่สามารถหลีกหนีไปได้ ลูกชายยืนอยู่ที่นั่นทำอะไรไม่ถูก ความรักที่เขามีให้เธอมันทำให้เขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างถูกฉีกทิ้งจากใจ เขาคิดว่าเขาจะสามารถผ่านมันไปได้แต่ตอนนี้ ความรักนั้นกลับกลายเป็นความเจ็บปวดที่เขาไม่อาจลบล้างได้ ในที่สุดเขาก็พูดออกไปด้วยเสียงสั่นเครือ ถ้าอย่างนั้นก็จบแล้ว ทุกอย่างมันจบแล้ว แฟนสาวยืนมองเขาเงียบๆน้ำตาไหลลงมาหยดแล้วหยดเล่า แต่เธอไม่สามารถทำอะไรได้เลย เขาหันหลังให้เธอแล้วเดินไปอย่างเงียบๆ แต่ในขณะที่เขากำลังเดินออกไปเสียงของพ่อก็ดังขึ้นจากทางด้านหลัง ลูก อย่าทำแบบนี้ พ่อเรียกเขาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเสียใจ ลูกชายหยุดเดินแต่ไม่หันกลับไปมอง เขาพูดออกมาเพียงคำเดียว มันสายเกินไปแล้ว และในตอนนั้นเขาก็เดินจากไปอย่างเด็ดขาด ในขณะที่พ่อของเขายืนอยู่ท่ามกลางความเงียบของสวนคืนที่มืดมิดนั้นเงียบสงัด ไม่มีคำพูดใดที่จะสามารถเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นในครอบครัวนี้ได้ ทุกคนต่างอยู่ในความเงียบงันของความจริงที่ไม่สามารถหลีกหนี เวลาผ่านไปมันกลายเป็นความเจ็บปวดที่ไม่มีวันลืม ความรักที่เคยมีมันเหลือเพียงแค่ความทรงจำที่หายไปในอดีต พ่อของเขานั่งอยู่ในบ้านรู้สึกถึงการขาดหายไปของลูกชาย เขาได้แต่หวังว่าจะมีสักวันหนึ่งที่เขาจะสามารถแก้ไขสิ่งที่เขาทำลงไป แต่เมื่อความจริงมันออกมาทุกอย่างก็ไม่อาจย้อนกลับไปได้ เขายังคงนั่งอยู่ในห้องนั้นน้ำตาของเขาไม่สามารถกลั้นได้ เขาทำลายทุกสิ่งที่เขารัก และสิ่งที่เขาเหลืออยู่ตอนนี้ คือความว่างเปล่าในหัวใจ บ้านหลังใหญ่ที่เต็มไปด้วยความรักตอนนี้ กลายเป็นบ้านที่ไม่มีความหมาย ทุกคำพูดที่ออกจากปากเขาคือบาดแผลที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต และตอนนี้เขาก็รู้ว่า ไม่มีทางที่จะกลับไปได้ พ่อของเขานั่งนิ่งอยู่ในห้องนั้นความรู้สึกผิดท่วมท้นจนไม่สามารถหายใจได้ทั้งหมดในห้องเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง เต้นเขารู้ดีว่าเขาไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้เขาเสียทุกอย่างแล้วเสีย จนไม่สามารถแก้ไขได้ เงียบงันในห้องนั้นเหมือนกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักแต่ไม่มีเสียง แสงจากโคมไฟแผ่ความเย็นชาไปทั่วห้องทุกอย่างที่เคยสวยงามกลาย เป็นแค่เงาของความทรงจำที่หายไป เขามองไปที่ภาพถ่ายเก่าของครอบครัวที่วางอยู่บนโต๊ะหน้า เขารูปภาพนั้นคงจะเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักที่เคยมีระหว่างพวกเขา ตอนนี้มันเหมือนเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบ ทำไม ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ เขานึกถึงวันแรกที่เขาพบกับเธอวันนั้นเธอสวย และเต็มไปด้วยชีวิตชีวาเหมือนกับแสงสว่างที่เข้ามาในชีวิตที่มืดมนของเขาเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกนี้ยังมีความหวัง แต่ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลง เสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นจากทางเดินทำให้เขาหันไปมอง นั่นคือเสียงของแฟนสาวของลูกชายที่เข้ามาในห้อง เธอยืนอยู่ที่ประตู โดยที่ไม่มีคำพูดออกจากปาก ทั้งสองต่างยืนอยู่ในความเงียบ ความอึดอัดอยู่ในอากาศจนแทบจะจับต้องได้ เธอยืนอยู่ในชุดสีขาวเรียบง่ายท่าทางของเธอดูแตกต่างไปจากที่เคยเป็น คุณรู้ไหม ตอนนี้ฉันก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเลย เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แตกสลาย แต่ก็ไม่สามารถหยุดน้ำตาที่ไหลออกมา พ่อของเขามองเธอด้วยความรู้สึกแสนเศร้า ฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เราทุกคนต่างเจ็บปวด เขากล่าวออกมาช้าๆ เธอยังคงยืนนิ่ง ถ้าฉันรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ฉันคงไม่เคยเริ่มอะไรขึ้นมาเลย น้ำเสียงของเธอสั่นสะท้าน พ่อของเขากำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคอ ในขณะที่เขาพยายามจะหาทางแก้ไขความรู้สึกของการผิดหวังที่เกิดขึ้นนั้นรุนแรงเกินกว่าที่จะยอมรับ เธอเดินเข้ามาหาเขาอีกก้าว แต่เขาก็ถอยหนีไป ในขณะที่พวกเขายืนอยู่ในความเงียบนี้ หัวใจของพวกเขาทุกคนเหมือนกำลังจะหยุดเต้น ความเจ็บปวดที่พวกเขารู้สึกมันเกินกว่าจะทน พ่อของเขาเริ่มพูดออกมาอย่างช้าๆ เธอไม่จำเป็นต้องขอโทษ พ่อเองก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน เขาหันมองไปที่แฟนสาวของลูกชาย แต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว เธอยิ้มบางๆอย่างเจ็บปวด มันไม่ใช่ความผิดของใครหรอกค่ะ แต่เราต่างก็ทำให้ทุกอย่างมันเป็นไป น้ำเสียงของเธอแผ่วเบา แต่มีน้ำหนักที่ทำให้พ่อของเขาเจ็บปวด ความจริงที่เขาไม่อยากรับรู้กลับมาอยู่ตรงหน้าเขาอีกครั้ง เขาเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะพูดออกไป ถ้าอย่างนั้น มันจะจบลงที่นี่จริงๆใช่ไหม เธอไม่สามารถตอบคำถามนั้นได้ เพราะคำตอบในใจของเธอ เหมือนจะอยู่ที่การเดินออกไปจากชีวิตของเขา แต่ทำไมถึงรู้สึกเจ็บปวดเหลือเกิน ในขณะที่เธอยืนอยู่ตรงนั้นน้ำตาไหลรินจากตาของเธอ ความเงียบที่ปกคลุมไปทั่วร่างกายทำให้เธอรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก ถ้าเราเดินไปข้างหน้าได้ แล้วเราจะทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังจริงๆหรือ คำถามนี้กระทบใจของเธออย่างแรง เธอไม่สามารถตอบได้ เหมือนทุกคำถามที่เธอเคยถามตัวเองก็ไม่มีคำตอบ มันเหมือนกับการทำให้ใจของเธอแตกสลาย และทำให้ใจของพ่อของเขาเต็มไปด้วยรอยแผล พ่อของเขาหันไปมองเธอด้วยท่าทางที่อ่อนแอ บางครั้ง เราก็ต้องทำสิ่งที่ถูกต้องถึงแม้จะเจ็บปวด เขาพูดออกมาเสียงต่ำ แต่คำว่าถูกต้องมันอยู่ที่ไหนกันล่ะ ในขณะที่เขาพูดเสร็จน้ำตาของเขาก็ไหลลงมา เขาคิดว่าในที่สุดเขาก็ได้รู้คำตอบแต่คำตอบนั้น กลับทำให้เขารู้สึกแย่กว่าเดิม เขาหยิบภาพถ่ายเก่าที่วางอยู่บนโต๊ะมองไปที่ครอบครัวเก่าของเขา และทันใดนั้นเขาก็รู้ว่ามันไม่มีอะไรจะกลับไปเหมือนเดิม เสียงของฝีเท้าที่ดังขึ้นอีกครั้ง ลูกชายกลับมาแล้ว แต่คราวนี้เขามาพร้อมกับท่าทีที่เงียบสงบ ลูกชายยืนอยู่ที่ประตูเขามองทั้งพ่อและแฟนสาวของเขาอย่างนิ่งเฉย ไม่มีคำพูดใดที่ออกจากปากเขา แต่ทุกอย่างที่เขาทำตอนนี้ทำให้ทั้งห้องนั้นเต็มไปด้วยความเงียบที่ยากจะทน พ่อของเขาหันไปมองลูกชาย ลูก ฉันขอโทษ เขาพูดออกมาด้วยเสียงแผ่วเบา ลูกชายยังคงยืนนิ่งเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น สุดท้ายเขาก็พูดคำเดียวที่ทำให้ทุกคนต้องหยุดนิ่ง มันไม่มีทางกลับไปได้แล้ว เขาพูดเสียงต่ำแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แล้วเขาก็เดินออกไปจากบ้านไปอีกครั้ง ในขณะที่พ่อของเขายืนอยู่ในห้องนั้นความรู้สึกของการสูญเสียยิ่งเพิ่มทวีคูณ ทุกสิ่งที่เขาสร้างมา มันพังทลายลงในพริบตา และเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นใหม่จากที่ไหน พ่อของเขายืนอยู่ในห้องนั้นที่ยังเต็มไปด้วยความเงียบหลายๆชั่วโมงผ่านไป โดยที่เขาไม่ได้ขยับเขยื้อนทุกอย่างรอบตัวดู เหมือนจะหยุดหมุนไปแล้วความมืดของค่ำคืนเริ่มหลั่งไหลเข้ามาแทนที่แสงจากโคมไฟ หัวใจของเขากลับบ้านที่เขาเคยรักความรู้สึกที่เคยเต็มไปด้วยความอบอุ่นกลับกลาย เป็นความว่างเปล่าไม่ว่าเขาจะพยายามลืมมันหรือไม่ทุกคำพูดทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นในคืนนี้ ก็ไม่อาจลบเลือนจากใจเขาได้ เขามองไปรอบๆบ้านมันเคยเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะความสุข และความอบอุ่น แต่ตอนนี้เหลือเพียงความเงียบที่หนักหน่วง พ่อของเขาไม่สามารถหนีจากความจริงที่เขาสร้างขึ้นมาได้ เขาเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปข้างนอกที่ซึ่งแสงจันทร์ยังคงส่องผ่านต้นไม้สูงที่อยู่ในสวนรู้สึกเหมือนกับว่าแสงนั้นกำลังส่องสว่างให้เห็นความจริงที่ไม่มีวันหลบหนีไปได้ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทันทีที่กดโทรออกชื่อของลูกชายปรากฏบนหน้าจอเขาลังเลไม่แน่ใจว่าจะพูดอะไรแต่แล้วเขาก็ตัดสินใจทิ้งข้อความไป ลูก พ่อ ขอโทษ พ่อไม่รู้จะพูดอะไรให้ถูกแต่พ่อไม่เคยคิดที่จะทำให้ลูกเจ็บปวดขนาดนี้ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งเป็นการตอบกลับจากลูกชาย พ่อของเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างรวดเร็วหัวใจของเขาเต้นแรงขณะกดรับสาย สวัสดีครับลูกเสียงของพ่อสั่นเครือ เสียงเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่ลูกชายจะพูด พ่อ ผมต้องการเวลาคิด ทุกอย่างมันรวดเร็วเกินไป เสียงลูกชายแหบพร่าเขากำลังพยายามควบคุมความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ลูก พ่อเสียใจจริงๆ พ่อทำให้ลูกต้องเจ็บปวดแบบนี้ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันเหมือนฝันร้ายที่พ่อไม่สามารถหยุดได้ เสียงของลูกชายยังคงเงียบสถานการณ์รอบๆตัวเหมือนจะหายไปลูกชายพูดเบาๆว่า พ่อไม่ได้ทำผิดหรอกครับแต่ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ทำไมถึงเป็นคนที่ใกล้ชิดที่สุดในชีวิตเรา คำถามที่ลูกชายถามเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบที่ชัดเจน พ่อของเขากัดฟันแน่นก่อนจะพูดต่อ พ่อทำผิดพ่อไม่เคยคิดว่า ความรักมันจะกลายเป็นความเจ็บปวดแบบนี้ได้ พ่อทำลายทุกสิ่งที่เคยสร้างขึ้นมา ลูกชายไม่ได้ตอบอะไร แต่เสียงของเขาดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่ยากจะอธิบาย พ่อของเขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงอ่อนแอ ลูก พ่อไม่เคยคิดว่าจะทำให้ทุกอย่างมันพังทลายไปขนาดนี้ พ่อผิดไปจริงๆ ทุกสิ่งมันเริ่มต้นจากจุดที่พ่อไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น เสียงของลูกชายตัดขาดไป พ่อของเขาไม่รู้ว่าควรทำยังไงในตอนนี้ เขารู้แค่เพียงว่า เขาทำลายทุกสิ่งที่เขารักไว้ในมือของตัวเอง เมื่อวางโทรศัพท์ลงพ่อของเขาหันกลับไปมองที่โต๊ะ ในห้องซึ่งมีภาพถ่ายเก่าของครอบครัวตั้งอยู่รูปนั้น แสดงให้เห็นครอบครัวที่เคยมีความสุขมากมาย ลูกชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆภรรยา และพ่อของเขาท่ามกลางรอยยิ้มที่ไม่มีวันกลับมา ตอนนี้เขารู้ดีว่าทุกสิ่งที่เคยมีคงไม่สามารถหวนคืนมาอีกแล้ว ขณะที่พ่อของเขานั่งอยู่ในความเงียบ และความผิดหวังสายลมในคืนที่เงียบสงัดพัดผ่านหน้าต่างเข้ามาแต่มันกลับไม่สามารถเยียวยาใจที่แตกสลายของเขาได้ ในขณะเดียวกันสาวที่เขาเคยรักก็ยืนอยู่ข้างประตู ห้องของลูกชายเธอเงียบ เธอกำลังหาทางที่จะพูดอะไรบางอย่างแต่คำพูดนั้นก็เหมือนจะติดอยู่ในลำคอของเธอ น้ำตาของเธอไหลลงมาเงียบๆเธอไม่สามารถหลบหนีจากสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เมื่อเธอเดินไปที่โต๊ะห้องนั่งเล่นเธอเห็นภาพถ่ายของลูกชายและพ่อ มันคือลำดับของความสัมพันธ์ที่ตอนนี้มันไม่ได้เหมือนเดิม ทำไมถึงต้องเกิดเรื่องแบบนี้ เธอถามตัวเองโดยไม่ต้องการคำตอบ เธอรู้ว่า แม้ว่าเธอจะรักเขามากเพียงใด แต่มันก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ ทุกสิ่งที่พวกเขาทำลงไปกลับกลาย เป็นความเจ็บปวดที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยง ในขณะที่เธอยืนอยู่ในห้องนั้น ความเงียบที่หนักหน่วงเริ่มคลืบคลาน เข้ามาทุกๆ อย่างที่เกิดขึ้นในคืนนี้ มันเหมือนฝันร้ายที่ไม่มีทางหนี เธอรู้ดีว่าเธอเองก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำลายความสุขของครอบครัวนี้ ลูกชายของพ่อกำลังเจ็บปวดร่างกายของเขาเหมือนจะแตกสลายจากความเครียด และความผิดหวังที่ยากจะรับรู้ เธอจึงเดินออกไปจากห้องนั้นโดยไม่มีคำพูด ในช่วงเวลานี้ทุกสิ่งที่เคยดีอยู่ในชีวิตของพวกเขากำลังจะกลายเป็นเพียงอดีตที่ยากจะลืม ทั้งสองคน พ่อและแฟนสาว ต่างอยู่ในความรู้สึกที่แตกต่างกัน แต่ทั้งหมดนี้คือผลของการตัดสินใจที่พวกเขาไม่สามารถย้อนกลับไปได้ พ่อของเขายังคงนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นที่มืดมิดทุกสิ่งรอบตัวดู เหมือนจะหยุดนิ่งเสียงนาฬิกาที่ติ๊กติ๊กอยู่เหมือนการย้ำเตือนว่า เวลาไม่เคยหยุดเดินไปข้างหน้าแม้ จะเต็มไปด้วยความผิดหวัง และความเจ็บปวดที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เขาหลับตาลงลมหายใจหนักหน่วงผสมกับความคิดที่คับแคบในใจ เขาต้องการหาคำตอบแต่ก็รู้ดีว่า ไม่มีคำตอบที่เขาต้องการอีกแล้วทุกคำถามที่เคยมีตอนนี้ ดูเหมือนจะเป็นแค่การต่อสู้กับเงาของตัวเอง ความรู้สึกผิดปกติที่เกิดขึ้นในคืนนี้ ยังคงวงเวียนอยู่ในหัวสมองของเขามันรู้สึกอึดอัดเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายรอบตัว เขาคิดถึงลูกชาย ลูกชายที่เขาทำให้ต้องเจ็บปวดมากที่สุด เสียงจากโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งเขามองไปที่หน้าจอมันเป็นชื่อของลูกชาย การตัดสินใจครั้งนี้มันยากเกินกว่าที่จะทำได้แต่ในที่สุดเขาก็กดรับสาย ลูก เสียงของพ่อสั่นเครือไปด้วยความเจ็บปวดความผิดที่ไม่มีวันแก้ไข ลูกชายไม่ได้พูดอะไรในตอนแรกเขารออยู่ในความเงียบ แล้วเสียงของเขาก็ดังขึ้นอย่างทุ้มลึกและบาดใจ พ่อ ทุกสิ่งที่พ่อทำมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนโลกนี้ ไม่มีที่ยืนสำหรับผมอีกแล้ว พ่อของเขากัดฟันแน่นมือที่ถือโทรศัพท์สั่นไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อนจิตใจเขามันแตกสลายไปตั้งแต่ตอนนั้น ลูก พ่อทำทุกอย่างผิดไปพ่อไม่เคยคิดจะทำให้ลูกเจ็บปวดขนาดนี้ เขากล่าวออกไปด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเสียใจ ทำไมพ่อไม่คิดถึงผมบ้าง ทำไมถึงต้องทำให้ชีวิตเราเป็นแบบนี้ ทำไมถึงทำให้ความรักกลายเป็นความเจ็บปวดที่ไม่รู้ว่าจะจบลงที่ไหน ลูกชายถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธและความท้อแท้ เสียงของลูกชายเหมือนทิ่มแทงหัวใจของพ่อเขา พ่อของเขาไม่รู้จะพูดอะไรอีกแล้ว เขากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เขาไม่เคยคิดว่า เขาจะต้องเผชิญกับความรู้สึกผิดนี้ ความรักที่เคยมีมานั้นจะไม่มีวันเหมือนเดิม ลูกชายไม่ได้พูดอะไรต่อแต่เสียงของเขากลับมามี แต่ความเงียบท่ามกลางความรู้สึกที่ยากจะบรรยาย พ่อของเขาหันไปมองภายในห้องนั่งเล่นนั้นบรรยากาศมันยังเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดหวัง และเศร้าโศกที่ลึกซึ้งเกินกว่าจะพูดออกมา ทุกอย่างที่เขาทำลงไปมันเหมือนการทำลายทุกสิ่งที่เขารักไม่ใช่แค่ลูกชายแต่ตัวเขาเอง เขามองไปที่ภาพถ่ายบนโต๊ะภาพของเขากับภรรยา และลูกชายที่ยิ้มแย้ม พร้อมกันในวันเก่าๆความสุขนั้นดูเหมือนจะเป็นความทรงจำที่หายไปในพริบตา ไม่มีอะไรที่สามารถทำให้เขากลับไปได้ เขาตัดสินใจยืนขึ้นแล้ว เดินไปที่หน้าต่างมองออกไปที่แสง จากจันทร์ที่ลอยสูงในฟ้าท่ามกลางความมืดมิดที่รายล้อมเขา ในความมืดนั้นเขารู้สึกเหมือนการตัดสินใจในชีวิตทั้งหมดกำลังจะพังทลายลง เขานั่งลงบนโซฟาก้มหน้าหายใจลึกๆ และทำให้ตัวเองสงบลงแม้ว่าความเศร้าที่เขารู้สึกจะไม่สามารถหยุดได้ แต่แล้วเสียงประตูดังขึ้น แฟนสาวของลูกชายเดินเข้ามาในห้องมองเขาด้วยสายตาที่สับสน และเต็มไปด้วยความเครียด น้ำตาของเธอหลั่งลงมาอีกครั้ง เธอยืนอยู่ที่ประตูหัวใจเธอ ก็เต็มไปด้วยความผิดที่ทำให้ทุกอย่างเป็นไปแบบนี้ พ่อ ฉันไม่รู้จะพูดอะไรดี เธอกล่าวเสียงเบา พ่อของเขาเงยหน้าขึ้นมองเธอ มันเป็นความผิดของเราทุกคน เขาตอบเสียงเงียบ เธอยิ้มบางๆ แต่ไม่มีความสุขในนั้น เราทุกคนต่างมีส่วนในการทำให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ น้ำเสียงของเธอเปลี่ยนไปกลายเป็นเสียงสะท้อนความเจ็บปวดที่ยากจะบรรยาย เธอเดินเข้ามานั่งข้างๆเขาตอนนี้ ทั้งสองคนต่างนั่งในความเงียบที่หน่วงหนัก พ่อของเขาหันมามองเธอ ถ้าเราไม่ได้ทำแบบนี้ทุกอย่างคงจะไม่จบลงแบบนี้ เขาพูด พ่อ เราทุกคนผิดไป ไม่ใช่แค่คุณ เธอกล่าวเสียงเศร้า แล้วในที่สุดเธอก็พูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ บางทีความรักมันอาจจะทำให้เราตัดสินใจผิด แต่มันก็ไม่สามารถย้อนกลับไปได้ พ่อของเขาพยักหน้าอย่างเงียบๆ ขณะที่น้ำตาไหลลงมาจากตาของเขาอีกครั้ง ความเจ็บปวดนั้นหนักหนาเกินกว่าที่จะทนได้ เขารู้ดีว่าทุกอย่างที่เคยมีมันพังทลายไปหมดแล้ว ในที่สุดเขาก็ลุกขึ้นยืนแล้ว เดินไปที่ประตูห้อง ทุกอย่างมันจบแล้ว ฉันขอโทษ ทั้งหมดนี้มันคือผลที่เราเลือกกันมาเอง เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และในช่วงเวลานั้น เขารู้ว่าความรักที่เคยมีจะไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว ทุกสิ่งที่พวกเขาสร้างไว้กำลังจะหายไปในทันที ลูกชายคงจะไม่สามารถให้อภัยได้ และเขาก็รู้ดีว่า แม้จะขอโทษมากแค่ไหนมันก็ไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม พ่อของเขาเดินออกจากห้องไปทิ้งไว้แค่ความเงียบ และความเศร้าที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ หลังจากทุกอย่างที่เกิดขึ้นพ่อของเขายังคงเดินออกจากบ้านไปทิ้งไว้เพียงความเงียบที่เหมือนจะค่อยๆกินทุกสิ่งที่เคยมีเขาไม่สามารถหนีจากความผิดที่เขาทำได้แม้ว่าจะพยายามใช้ชีวิตต่อไปแต่เขารู้ดีว่าในจิตใจของเขามันยังคงติดอยู่กับรอยแผลที่ไม่มีวันหาย แฟนสาวของลูกชายยืนอยู่ที่ขอบประตูความเจ็บปวดที่เธอรู้สึกไม่ต่างจากเขาน้ำตายังคงหลั่งรินจากตาของเธอแม้จะมีความรู้สึกผิดมากมายแต่เธอก็รู้ว่าเธอไม่มีทางเปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นได้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้มันไม่อาจลบเลือนได้แม้ว่าจะมีคำขอโทษมากมายแต่มันก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ทุกคำพูดที่เธอพูดออกไปในตอนนี้มันไม่สามารถคืนความสุขที่เคยมีมาให้กับทุกคนได้พ่อของเขาหยุดยืนอยู่ที่ประตูบ้านก้มหน้าลงสูดลมหายใจลึกๆและพูดออกมาด้วยเสียงที่แผ่วเบาบางครั้งเราอาจจะต้องทำสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตเพื่อให้คนที่เรารักมีความสุขแต่บางทีการปล่อยให้ทุกสิ่งไปมันก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในที่สุดเขาหันหลังเดินออกไปในความมืดพวกเขาทั้งสองคนพ่อและแฟนสาวยืนอยู่ในมุมมืดของชีวิตที่ไม่มีทางย้อนกลับได้บ้านหลังนี้ที่เคยเต็มไปด้วยความสุขตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความทรงจำที่ไม่สามารถทำให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมได้อีกแล้วทุกคำพูดที่ไม่ได้กล่าวออกมาทุกการกระทำที่ทำไปแล้วไม่สามารถแก้ไขได้และในที่สุดลูกชายของพ่อจะต้องพบกับการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตของเขาเขาคิดถึงทุกสิ่งที่พ่อทำให้เขาเจ็บปวดแต่ในความรู้สึกนั้นเขาก็รู้ว่าเขาจะต้องยอมรับมันให้ได้ในความเงียบงันนี้มีเพียงความทรงจำที่คงอยู่ในใจของทุกคนแต่นั่นไม่ใช่จุดจบเรื่องราวนี้ยังคงมีบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ให้เรียนรู้และรับรู้มันอาจจะไม่จบลงด้วยความสุขในแบบที่ทุกคนคาดหวังแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ว่าความรักและการให้อภัยคือการเดินทางที่ยาวไกลแต่บางครั้งเราต้องเลือกที่จะปล่อยมือให้ทุกสิ่งหลุดลอยไปเพื่อเริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งที่พวกเขาผ่านมาคือการเติบโตและการเรียนรู้และในวันนี้ทุกๆความเจ็บปวดนั้นมันได้หล่อหลอมพวกเขาให้เข้มแข็งขึ้นแม้จะยังมีรอยแผลที่ยากจะหายแต่พวกเขาก็สามารถมองไปข้างหน้าได้อีกครั้งอย่าลืมในทุกความเจ็บปวดที่เราผ่านไปมันสามารถกลายเป็นแรงผลักดันให้เราแข็งแกร่งและมีความหวังใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวนี้จนถึงตอนจบหากคุณรู้สึกประทับใจในเรื่องนี้อย่าลืมกด subscribe และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษที่จะมาในตอนต่อไปนะครับเพราะทุกๆการสนับสนุนของคุณคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เรามีแรงที่จะสร้างเรื่องราวใหม่ๆที่จะทำให้คุณรู้สึกถึงความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อนอย่าลืมกด subscribe และแชร์กับเพื่อนๆเพื่อแบ่งปันความประทับใจนี้ให้กับคนอื่นๆด้วยนะครับ